ประโยคภาษาอังกฤษสำหรับการ shopping หรือขายของให้ชาวต่างชาติ How can I help you? How can I help you? How can I help you? ฉันพอจะช่วยคุณได้ยังไงบ้าง ประโยคนี้นะครับ เอาไว้ถามเวลาที่เขาเดินเข้ามาในร้านนะครับ แล้วเราก็ถามว่ามีอะไรที่พอจะช่วยได้บ้างไหม หรืออาจจะถามว่า What can I do for you? What can I do for you? What can I do for you? ฉันพอจะช่วยอะไรคุณได้บ้าง บางทีลูกค้าอาจจะถามเรานะครับว่าคุณมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ขายไหม ตัวอย่างเช่น เขาอาจจะถามว่าคุณมีกระเป๋าขายไหม Do you sell bags? Do you sell bags? Do you sell bags? คุณมีกระเป๋าขายไหม หรือเขาอาจจะบอกว่าอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับ ก็อาจจะขึ้นต้นประโยคว่า I would like หรืออาจจะมีการรวบคำนะครับ พูดว่า I'd like to buy ฉันอยากจะซื้อ อย่างเช่น I'd like to buy a handbag. I would like to buy a handbag. I would like to buy a handbag. ฉันอยากจะซื้อกระเป๋าถือที่เป็นกระเป๋าถือของผู้หญิง handbag หมายถึงกระเป๋าถือของผู้หญิงนะครับ หรือถ้าเกิดเขาพูดว่าเขาอยากจะซื้ออะไร นอกจากคำว่า would like ก็อาจจะใช้คำว่า want ก็ได้ครับ I want to buy a jacket. I want to buy a jacket. I want to buy a jacket. ฉันอยากซื้อเสื้อแจ็คเก็ตน่ะ หรืออาจจะใช้คำว่า need ก็ได้ครับ I need some sport shoes. I need some sports shoes. I need some sports shoes. ฉันต้องการรองเท้ากีฬา ก็หมายถึงว่าต้องการซื้อนั่นเองครับ แต่อาจจะไม่ได้มีคำว่า buy นะ แต่ก็บอกมาเลยว่าอยากได้อะไร ต้องการอะไร หรือเขาอาจจะบอกว่าเขากำลังมองหา I'm looking for looking for กำลังมองหา I'm looking for jogging shoes. I am looking for jogging shoes. I'm looking for jogging shoes. ฉันกำลังมองหารองเท้าวิ่งอ่ะ บางครั้งลูกค้าอาจจะไม่ได้ต้องการความช่วยเหลืออาจจะแบบขอเดินดูก่อน แล้วเราต้องการจะบอกว่า โอเค ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ความช่วยเหลือเนี่ย ก็บอกเราได้เลยนะ เราอาจจะพูดว่า Let me know if you need any help. Let me know if you need any help. Let me know if you need any help. แจ้งให้ฉันทราบได้เลยนะ ถ้าหากว่าคุณต้องการความช่วยเหลือ Let me know ก็คือบอกให้ฉันทราบ If you need ถ้าคุณต้องการ any help ความช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่ Please call me if you need any help. ประโยคนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับว่า กรุณาเรียกหาฉันเลยนะ ถ้าหากว่าคุณต้องการความช่วยเหลือ Please call me if you need any help. Please call me if you need any help. ต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะถามเขาว่าคุณชอบสีอะไรมากกว่า ในเมื่อมันมีหลาย ๆ สีนะ เราถามเขาว่าชอบสีไหนกว่ากัน What color do you prefer? What color do you prefer? What color do you prefer? คุณชอบสีอะไรมากกว่ากัน เขาอาจจะถามเราว่ามีสีนั้นไหมสีนี้ไหม เขาอาจจะถามว่า Do you have แล้วก็ตามด้วยสีที่เขาอยากจะได้ Do you have a blue one? คุณมีสีน้ำเงินไหม Do you have a blue one? Do you have a blue one? ถ้าเกิดเราจะถามเขาว่าคุณอยากจะลองไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นสินค้า เช่นเสื้อนะครับ เราอยากจะถามว่าอยากจะลองสวมดูไหม เราก็ถามว่า Would you like to try it on? Would you like to try it on? Would you like to try it on? คุณต้องการที่จะลองมันดูไหม ลองสวมดูนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าบางอย่างที่จะมีการทดสอบนะครับ ลองใช้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเงี้ย เราก็จะใช้คำว่า taste ได้นะครับ ตัวอย่างประโยคเช่น Would you like to taste? Would you like to taste? Would you like to taste? คุณต้องการที่จะทดลองสินค้าดูไหม หรือในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยอยากจะลองสินค้าเอง ก็ถามก่อนเลยครับว่า Can I try it on? Can I try it on? Can I try it on? ฉันขอลองมันได้ไหม ในกรณีนี้จะเป็นการลองสินค้าที่มีชิ้นเดียวนะครับ ถ้าหากว่าเป็นสินค้าที่มีมากกว่า 1 ชิ้น เราก็จะใช้คำว่า them. Can I try them on? Can I try them on? Can I try them on? ฉันขอลองหน่อยได้ไหม ตรงนี้เราจะเปลี่ยนจาก it เป็น them เมื่อมีมากกว่า 1 ชิ้นนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรามาถึงขั้นตอนการชำระเงินแล้ว เราอาจจะถามเขาว่า อยากจ่ายเงินแบบไหนดี How would you like to pay? How would you like to pay? How would you like to pay? คุณต้องการชำระเงินยังไงด้วยวิธีไหนดี หรือเราอาจจะเสนอเขานะครับ ถามเขาดูว่าอยากจ่ายเป็นบัตรหรือเงินสด Would you pay by cash or by card? Would you pay by cash or by card? Would you pay by cash or by card? คุณต้องการจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าบัตร I want to use my debit card. I want to use my debit card. I want to use my debit card. ฉันต้องการใช้บัตรเดบิต ถ้าเกิดว่าเป็นบัตรเครดิต ก็เปลี่ยนจากคำว่า debit card เป็นคำว่า credit card ตรงนี้นะครับ บัตรเครดิตกับบัตรเดบิตเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน ตรงที่ว่าบัตรเครดิตเนี่ยก็คือเป็นการให้เครดิตเป็นวงเงินอยู่ในบัตรนะครับ ส่วนบัตรเดบิตเนี่ยจะเป็นบัตรที่เรามีเงินไว้นะครับในธนาคาร ตรงนี้เราก็ดูดีๆนะครับว่าที่ร้านเนี่ยสามารถรับชำระเป็นบัตรแบบไหนได้บ้าง ถ้าเกิดว่าเราต้องการถามว่ามีบัตรสมาชิกไหม เราก็ถามว่า Do you have a membership card? Do you have a membership card? Do you have a membership card? คุณมีบัตรสมาชิกหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าร้านเราเนี่ยรับแต่เฉพาะเงินสดเราก็พูดว่า We only accept cash. We only accept cash. We only accept cash. เรารับเฉพาะเงินสดเท่านั้น หรือถ้าเกิดว่าเรารับบัตรเครดิตด้วย เราก็พูดว่า We accept credit cards. We accept credit cards. We accept credit cards. เรารับบัตรเครดิตนะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยให้เป็นธนบัตรนะครับ ที่มีมูลค่าสูงๆมาแล้วแบบเราไม่มีเงินทอน เราอยากจะถามเขาว่าพอจะมีแบงค์ย่อยไหมนะครับ มีธนบัตรที่มูลค่าน้อยกว่านี้สักหน่อยไหม จะได้ทอนน้อยๆนะฮะ เราก็ถามเขาว่า Do you have any smaller notes? Do you have any smaller notes? Do you have any smaller notes? คุณมีแบงค์ย่อยไหม Note นะครับ ก็คือหมายถึงธนบัตรนั่นเอง คุณมีธนบัตรที่มันมูลค่าน้อยกว่านี้สักหน่อยไหมนะ จากแบงค์พันเนี่ยเป็นแบงค์500หรือแบงค์ร้อยเนี่ยมีไหมนะครับ แบงค์20อะไรแบบนี้นะฮะ เป็นธนบัตรย่อยๆเนี่ยมีไหม และถ้าหากว่าลูกค้านะครับ จ่ายเงินด้วยบัตร เราต้องมีการเซ็นชื่อลงชื่อกำกับนะครับ เราก็ปริ้นใบอันนั้นออกมานะครับ ที่ต้องใช้เซ็นแล้วก็ยื่นให้เขานะครับ บอกว่า Please sign here. Please sign here. กรุณาเซ็นตรงนี้ ลงชื่อที่นี่นะ พอเสร็จแล้วเราก็ยื่นใบเสร็จให้เขานะครับ แล้วก็บอกว่า Here's your receipt. Here is your receipt. Here's your receipt. นี่คือใบเสร็จของคุณนะ คำว่าใบเสร็จนะครับ ออกเสียงว่า receipt ลงท้ายด้วยเสียง t นะครับผม เสียงเธอนะ receipt. Thank you for shopping with us. Thank you for shopping with us. Thank you for shopping with us. ขอบคุณสำหรับการซื้อสินค้ากับเรา อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ